สวัสดีครับผมกับผม MaiLo เอง แล้วก็ตอนนี้อยู่กับเทคนิค Valorant แล้วก็ตัวที่ผมจะมาสอนก็คือ Sova นะครับผมSova แล้วก็ใช้ เทคนิคของ skill E เนี่ยธนูสแกนนะ ครับผมโอเค
Revealing area.
มาเริ่มกันเลยโอเคเทคนิคแรกนะครับผมก็ให้เรามาอยู่ ตรงนี้นะฮะอยู่ชิดตรงนี้ตอนที่เพิ่งเริ่มเกมตอนที่มันมีกำแพงนะครับผมแล้วก็รอให้มันหมดเวลานะครับผม ฮะพอมันหมดเวลาเนี่ย ก็ให้เราเล็งตรงจุดดำๆตรงนี้นะผมอยู่ขึ้นสูงขึ้นมานิดหน่อยประมาณนี้นะฮะก็ยิงไปให้เต็มหลอดแล้วก็กดที่ขวาหนึ่งครั้งเพื่อให้มันเด้งหนึ่งทีนะผมแล้วก็ยิง
Revealing area.
จากนั้นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะผมซึ่งมันก็จะสแกนศัตรูที่ มันดักตรงนี้นะฮะ ศัตรูที่ดักตรงนี้ผมเราก็จะรู้ว่ามีศัตรูตัวเดียวหรือว่ากี่ตัวที่ดักรอยิงเราตรงนี้นะครับผมโอเคเทคนิคต่อไปนะผมก็ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็เป็นการยิงธนูสแกนนั่นแหละ ก็ให้เราเล็งไปที่ด้านบนนี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาฝั่งขวาให้ตรงกับด้านล่างนี้นะครับผมที่เป็นสีขาวๆตรงนี้นะฮะเลื่อนลงมาให้พอดีเป๊ะก็ เลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับผม แล้วก็หยิบธนูออกมาแล้วก็ยิงไปประมาณ1หลอดครึ่งนะฮะประมาณนี้1 2 3 ประมาณนี้นะครับผมโอเคมันก็จะตกลงมาตรงนี้พอดีนะฮะซึ่งจุดที่มันจะสแกนก็คือตรงนี้นะครับผม
Revealing area. Right here.
ตรงนี้ก็ สแกนด้วยเหมือนกัน
Right here.
ตรงนี้ก็จะ สแกนเราก็จะรู้นะครับผมว่ามีศัตรูซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไม่สแกนนะผมเพราะว่ามันตกอยู่ตรงนี้ไงมันมองไม่เห็นเพราะนั้นตรงนี้จะไม่สแกนและด้านบนเนี่ยก็จะไม่สแกนด้วยเหมือนกัน
Right here. Right here. Right here. Right here.
เป็นการสแกนด้านล่างนะครับผม เทคนิคต่อไปนะผมก็ให้มาอยู่ตรงนี้ที่เดิมเลยนะฮะ แล้วก็เล็งไปที่ตรงนี้นะผม ฮะตรงนี้นะผม ฮะ ก็ยกขึ้นมาแล้วก็ยิงไป1หลอดครึ่งเหมือนเดิม
Revealing area.
อันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคการเช็คด้านบนนะผมเพราะว่าถ้าศัตรูอยู่ตรงนี้กับตรงนี้ก็จะโดนสแกนแน่นอนและตรงนี้ก็น่าจะโดนด้วยเหมือนกันนะผม
Right here. Right here. Right here.
ตรงนี้ไม่โดนนะฮะ
Right here.
ตรงเอ๊ะรู้ว่าโดนนะน่าจะโดนด้วยเหมือนกัน จุดที่ไม่โดนแน่ๆก็คือ จุด นี้นะครับผมเพราะว่ามันหลบอยู่แล้วก็จุดนี้
Right here.
ด้วยจะไม่โดนแน่นอนนะผมก็เทคนิคต่อไปนะผมก็คือเทคนิคการบุกกลางนะฮะก็ให้เรามาอยู่ชิดตรงนี้นะผมแล้วก็เล็งไปที่จุดนี้นะครับผมแล้วก็ให้เลื่อนมาฝั่งขวาจนกว่าจะตรงกับด้านล่างนี้นะฮะให้เราตอนแรกเนี่ยให้เราเล็งตรงนี้แล้วก็เลื่อนมาฝั่งขวาให้พอดีกับจุดนี้นะผมก็มา
Right here.
พอตรงปุ๊บแล้วก็หยิบ QE ขึ้นมา เด้งหนึ่งครั้งนะผมแล้วก็ยิงไป2หลอดครึ่งนะฮะ
Revealing area.
แล้วผมมันก็จะอยู่ด้านบนนี้พอดีเลยนะฮะซึ่งก็จะสแกนตรงนี้หมดเลย ด้านบนนี้ด้วยนะผม
Right here.
แค่ตรงนี้ กับ
Right here.
ตรงนี้นะครับผมที่จะไม่โดนแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับผมที่จะไม่
Right here.
โดนสแกนนะครับผมก็เทคนิคต่อไปนะผมก็คือเทคนิคที่เราจะมาเช็คตรงนี้นะ
Right here.
ผมเพราะว่าเทคนิคเมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่สามารถเช็คตรงนั้นได้ก็วิธีแก้ก็ให้
Right here. Right here.
มาอยู่ตรงนี้นะผมถ้าเกิดศัตรูชอบดักตรงนั้นบ่อยนะฮะให้เรามาอยู่ตรงนี้ ก็เล็งไว้ที่ อันนี้นะผม นะฮะ ก็ยิงไป1หลอดครึ่งนะครับผม
Revealing area.
ผมยิงแรงเกินไปหน่อยแต่ก็โดนเลยครับผม นะมันก็โดนอยู่ ถึงจะยิงแรงเกินไปหน่อยก็จุดนี้กับจุดนี้นะครับผม ก็จะถูกเช็คแน่นอน นอกจากมันจะหลบอ่ะนะจริงๆโอเคเทคนิคต่อไปนะผมก็คือเทคนิคการบุกบีนะฮะโอเคจุดแรกนะผมก็ให้เรามาอยู่ชิดตรงนี้เลย แล้วก็มันจะมี ช่องเล็กๆตรงนี้นะผมแล้วก็ยิงไปเต็มหลอดเลยนะฮะ
Revealing area.
มันก็จะตกตรงนี้นะผมแล้ว คนที่ดักอยู่แถวนี้นะผมก็จะโดนสแกนแน่นอนตรงนี้ด้วย จุดที่ไม่โดนก็คงจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ด้านในห้องนี้ ก็ด้านหลังนี้ด้วยนะผม เทคนิคต่อไปนะผมก็คือ มาอยู่ที่เดิมนะฮะแล้วก็เล็ง ตรงช่องหน้าต่างด้านล่างนิดหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ก็คลิกขวาหนึ่งทีนะผมแล้วก็ยิงให้เต็มหลอดเลยนะครับ
Revealing area.
ผมมันก็จะตกลงมาตรงนี้ซึ่งจุดที่เราเช็คได้คือตรงนี้นะผมศัตรูที่ดักอยู่ตรงนี้นะผมก็ จะโดน ลูกธนูตรงนี้ครับผมแล้วก็จุดต่อไปที่เช็คได้แน่นอนก็คือตรงนี้นะผมแล้วก็ศัตรูที่ดักอยู่ตรงนี้พอดี ก็น่าจะโดนสแกนไปด้วยนะครับผมสรุปง่ายๆคือเทคนิคที่2เมื่อกี้นะครับผมเอาไว้เช็คตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ ส่วนเทคนิคแรกนะผมก็เอาไว้เช็คศัตรูที่ดักอยู่ตรงนี้นะผมเทคนิคต่อไปนะผมเทคนิคที่3ในการบุกบีนะฮะก็ให้เรามีอยู่ ชิดตรงนี้นะผม แล้วก็ยิงไปที่ตรงนี้นะฮะ เต็มหลอดเลยนะครับผม
Revealing area.
นะฮะจุดที่เช็คก็ตรงนี้
Right here.
ด้านบนนี้ ตรงนี้น่าจะหลบได้อยู่นะแล้วก็จุดนี้นะผม จุดนี้นะฮะถ้าเขาดักอยู่ตรงนี้เราก็จะสแกนได้นั่นเอง ประมาณนี้โอเคเทคนิคต่อไปก็คือเทคนิคการป้องกัน A นะฮะ ในแมป Ascent นั่นเองโอเคก็ให้เราอยู่ตรงนี้ผมแล้วก็เล็ง ไปที่ผมเอาเซนไนแล้วกันจะได้เห็นชัด ตรงนี้นะผมเล็งไปที่ตรงนี้ แล้วก็ยิงไปสุดกำลังเลย3ขีดเลย
Revealing area.
มันก็จะติดอยู่ตรงนี้นะผมแล้ว ศัตรูที่อยู่ตรงนี้นะก็จะโดนสแกนตรงนี้ก็จะโดนด้วยเหมือนกัน โดนน่าจะหมดเลยนะตรงนี้น่าจะรอดนะผมก็สแกนถึงตรงนี้เลย ค่อนข้างที่จะกว้างนะก็น่าจะเห็นศัตรูทั้งหมดเลยนะผมถ้าใช้เทคนิคเมื่อกี้ถ้าศัตรูอยู่ตรง A นะก็อีกเทคนิคหนึ่งนะผมก็ให้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อยู่ชิดนี้นะผมแล้วก็เล็งไปที่นี้ครับผมสีส้มๆ ก็ยิงไปเลยตรงๆ
Revealing area.
ซึ่งเราก็จะสแกนตรงนี้นะผมทั้งแถวหมดเลยนอกจากตรงนี้อย่างเดียวนะครับผม สมมุติว่าเทคนิคเมื่อกี้นะผมเราใช้ปุ๊บศัตรูยิงตลอดเลยแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ที่เดิม เล็งไปที่เดิมแล้วก็ที่ขวาหนึ่งที มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของสแกนนะครับผมทำให้เขายิงยากขึ้นนิดหน่อยซึ่งเราสามารถใช้คอมโบได้นะผมโดยการให้เพื่อน มันดักอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วพอเห็นสแกนที่เรายิงไปเนี่ยสแกนศัตรูได้ก็ให้เพื่อนออกมายิงอย่างรวดเร็วเพื่อนน่าจะรับ ศัตรูเนี่ยน่าจะตั้งรับไม่ทันนะเพราะว่า ศัตรูไม่รู้ว่าเราจะออกมาตอนไหนแต่เรารู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนด้วยสแกนของ Sova นั่นเองเทคนิคต่อไปนะผมก็เป็นการป้องกัน B นะฮะก็ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็ยิงไปที่กำแพงสีฟ้านะผม เต็มที่ เลย
Revealing area.
ยิงไปสุดขีดเลยนะครับผม ศัตรูที่อยู่ตรง นี้ตรงนี้
Right here.
ตรงนี้ก็จะ ถูกสแกนนะผมเราก็จะรู้ว่าศัตรูเนี่ยจะบุกกลางกี่ตัวในทางนี้นะ
Right here.
ฮะ
Right here.
หรือว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยก็ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ ก็เล็งไปที่กำแพงสีส้มเนี่ยตรงนี้ประมาณหน้าต่างอันแรกนะผมแล้วก็เล็งด้านล่างนิด หน่อยแล้วก็ยิงไป
Revealing area.
จริงไม่ต้องตรงเป๊ะก็ได้ตรงนี้ผมเพราะว่ามันสแกนง่ายๆซึ่งจุดที่เราจะสแกนได้คือ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Right here.
จะประมาณนี้นะผมก็ศัตรูที่จะบุกมาฝั่งนี้เนี่ยก็จะถูกเราสแกนก่อนเราก็จะรู้นะผมว่าศัตรูจะบุกมาตรงกลางกี่ตัวก็เทคนิคต่อไปนะผมมันก็คือเทคนิคการป้องกันบีเทคนิคนี้ง่ายๆเลยนะผม
Right here.
ก็ให้เล็งมาที่ตรงนี้นะฮะ ด้านล่าง อย่าสุดเกินเพราะถ้าเราทำสุดเกินแล้วเรายิงเนี่ยมันจะ ติดตรงนี้นะผม
Revealing area.
มันจะติดตรงนี้ก็คือเราก็จะสแกนไม่ได้นั่นเองโอเคก็ให้อยู่ด้านล่างแต่ว่าอย่าชิดเกิน แล้วก็กด skill E ขึ้นมาแล้วก็เด้งหนึ่งทีแล้วก็ยิงเต็มกำลัง
Revealing area.
โอ้มันก็จะออกมาถึงด้านนอกเลยเราก็จะรู้ว่ามีกี่ตัว ในการบุก B นะผมซึ่งก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเพราะถ้าศัตรูบุก B มา5ตัวเพื่อนเราก็จะมาขโยงมาที่ B เพื่อป้องกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองก็อีกเทคนิคหนึ่งนะผมก็ให้เรามาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เล็งไปที่ ตรงนี้นะผม1 2 3เล็งไปที่เสา ไอ้นี่เลยนะฮะ ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะก็อย่าสูงเกินไปอย่าต่ำสุดแล้วก็อย่าสูงเกินไปพยายามให้อยู่ต่ำๆนะผมแล้วก็ยิง
Revealing area.
ก็เราก็จะสแกนได้ตรงนี้นะผมศัตรูที่เดินมาอยู่เนี่ย ก็จะถูกสแกนแน่นอนและถ้าเกิดว่ามีเพื่อน อยู่ด้านหลังนี้นะฮะ
Right here.
แล้วก็เพื่อนแล้วก็เราสแกนให้เพื่อนได้นะผมแล้วเพื่อนเล่นโอดินอยู่ ก็ยิงไปเลย ก็ตายแน่นอนนะผมเพราะว่าเรายิงโดนแน่ๆเพราะว่า เขาเนี่ยถูกสแกนนั่นเองก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับบาย